เองไม่มีเคลมใช่ไหม
ซีดาทุกวัน
ไปแล้ว
วันนี้จะมาสอนทำหน้าหน้าหายสีดำกันนะสีขาวอะไรทำไม่ได้
งงมากเลยทำไมไม่มีเคลมทำไมของคนอื่นเคลมเออไม่เป็นไรมาที่ร้านแล้วกัน แล้วถ้าแล้วแต่เออแล้วจะเอาแค่สามเลทจะเอาแค่สามเลทนี่ไม่
อ่ะ อันนี้ทุกคนทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยคือห้าสิบห้าสิบนั่นแหละอืม
มันพูดเลยเหรอ เหรอ
แล้วเราไปที่อวตารตรงนี้เลย
เหรอเออโอเค แล้วก็ยังไง
แล้วจากนั้นไปที่คำว่าปรับแต่ง
อืม เออ คืออะไรอ่ะ
แล้วจากนั้นก็ไปที่คำว่าศีรษะและร่างกาย อ่ะแล้วจากนั้น
เออเออ
ไปกดคำว่าสีผิวตรงนี้เลย
แม่ดูสวยไหม
แล้วจากนั้นกดคำว่าขั้นสูงตรงนี้
ลอง
แล้วก็กดไปที่คำว่าศีรษะตรงนี้เลย อันนี้สำหรับคนยังไม่รู้
เปลี่ยนเป็นอิฐมวลเบาได้ไหม
นี่ก็จะได้แล้วหน้าหาย
ไม่ก็อยากไม่ไม่เราทีนี้เราไม่ได้ขายไงเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นอิฐมวลเบามาขายแทน
โหทำง่ายใช่ไหมทุกคน <laughs> ถ้าคิดว่าทำง่ายอ่ะก็คอมเมนต์หน่อย
เอามาดูหน่อยแอคใหม่ โอ้มันไม่มีใครมาถามเลยอะไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม
อืมอุตส่าห์ทำมา อุตส่าห์คิดมา
หรอ
บ๊ายบายทุกคน